สิ่งที่แย่ที่สุดของการทำใจ คือการที่โลกเหวี่ยงใครคนนั้นให้ผ่านเข้ามา การเลิกราที่ว่าเจ็บปวดที่สุดยังไม่ฉุดความเศร้าเท่าตอนที่วนกลับมาเจอ ความรู้สึกหน่วงๆในใจมันค้างคาในความสัมพันธ์ ลองถามตัวเองว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้อยากกลับไป แต่ทำไมมันยังคงคิดถึงทุกความทรงจำ เขาเดินไปไกลแล้วแต่เรายังอยู่ที่เดิม ประโยคที่ทั้งเสียใจและรู้สึกเจ็บปวด นอกจากจะโดนเท ยืนเซอย่างเดียวดาย ลองนึกภาพว่ากำลังยืนดูตัวเองในตอนนี้สิ มันน่าเศร้ามากแค่ไหน ทุกคำที่บรรยายถึงความรู้สึก ถ้าอ่านแล้วมันจุกในใจก็ร้องไห้ออกมา จนกว่าจะเหนื่อยและหยุดไปเอง บอกตัวเองว่าเดินต่อไปได้แล้วนะ เริ่มต้นใหม่ได้แล้ว การโดนล้างความพยายามด้วยภาพจำเก่าๆ ทำให้ทางที่ก้าวมาตลอดมันเท่ากับศูนย์ แต่ก็ช่างมันเถอะ ช่างมันไป ทิ้งมันไป วันนี้หัวใจของเรา ร่างกายของเรา มีแต่เราเท่านั้นที่จะดูแลให้ดีที่สุดได้ เคยรักก็เคยผูกพัน แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะคงอยู่ตลอดชีวิต วันหนึ่งที่เราดูแลตัวเองได้ดีมากพอ เราจะไม่ร้องไห้กับความเจ็บปวดในการมอบความรักให้ใครอีกเลย